COO Ester ส่วน Ether ROR Ketone R-COR ต้องจำว่าอยู่กลางใจ แอลกอฮอล์ ROH CHO แอลดีไฮด์ Carbox COOH ไง จงจำไว้อยู่ตรงปลาย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาพบกับพี่กัปตันนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะสอนเรื่องการดูหมู่ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งหมู่ฟังก์ชันเหล่านี้นะครับพี่กัปตันบอกก่อนนะว่าน้องทุกคนต้องจำเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ยอดฮิตแล้วก็ออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ โดยหมู่ฟังก์ชันที่น้องจะต้องเจอนะครับก็จะมีตัวแอลกอฮอล์ครับ ตัวแอลกอฮอล์ของเรานั้นนะครับก็คือจะมีลักษณะคือเป็น ROH นะครับส่วนโครงสร้างคือจะมี OH อยู่บริเวณตรงปลายสายโซ่ ต่อมาครับจะเป็นพวกตระกูล Ether ครับ Ether นะครับจะเป็น pattern คือ ROR คำว่า ROR นะครับก็คือจะมีบริเวณ O อยู่ตรงปลายสายโซ่เดี๋ยวพี่พูดนิดนึงเนาะตัว R ของเราเนี่ยพี่กำลังหมายถึงว่า C หรือคาร์บอนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเมทิลอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็น C โครงสร้างของสายโซ่ ถ้าเมื่อไหร่ O อยู่บริเวณตรงกลางอย่างเงี้ยครับเขาจะเรียกว่าหมู่ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Ether ต่อมานะครับเป็นหมู่ฟังก์ชันลักษณะของตัว แอลดีไฮด์ แอลดีไฮด์คือ CHO อยู่ตรงบริเวณปลายสายโซ่ ดังนั้นก็คือจะมี R นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี CHO ในบริเวณตรงปลายสายโซ่จับเป็นลักษณะพันธะแบบนี้เนาะเป็นหมู่ฟังก์ชันของตัว แอลดีไฮด์ นั่นเอง ต่อมานะครับเป็น pattern ของตัว Ketone Ketone มันเป็น R-COR ก็คือจะมี C double bond O อยู่บริเวณตรงกลางสายโซ่ อย่างเช่นที่กำหนดให้เป็น CH3 อยู่บริเวณตรงปลายทั้งสองข้างอย่างเงี้ยครับและมี C double bond O อยู่ อย่างนี้ก็คือเป็นหมู่ฟังก์ชันของตัว Ketone นั่นเอง ต่อมาเป็นพวกตระกูล carboxylic acid นะครับก็คือจะมี R-COOH COOH จะอยู่ตรงบริเวณตรงปลายสายโซ่ และตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็น R อาจจะเป็น CH2 CH3 C อะไรก็ได้หมดเลยครับนะครับต่อมานะครับเป็นพวกตระกูล Ester Ester ก็คือจะเป็น COO อยู่บริเวณตรงกลางสายโซ่นะครับแล้วก็จะมีตัว R ล้อมรอบปิดหัวปิดท้ายนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัว Ester ซึ่งน้องต้องจำให้ได้นะครับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนและ pattern หน้าตามันเป็นยังไง แต่ถ้าน้องจำไม่ได้น้องลองใช้สูตรนี้ดูครับเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันสำหรับคนที่จำไม่ได้นะครับลองท่องดูนะ COO Ester ส่วน Ether ROR Ketone R-COR ต้องจำว่าอยู่กลางใจ แอลกอฮอล์ ROH CHO แอลดีไฮด์ Carbox COOH ไง จงจำไว้อยู่ตรงปลายคำถามคือมันเป็นลักษณะยังไงก็คือพวกตระกูล Ester Ether แล้วก็ Ketone นะครับอยู่กลางใจก็คืออยู่บริเวณตรงกลางแล้วมี R ล้อมรอบอันนี้ก็เรียกว่าอยู่กลางใจ ต่อมานะครับเป็นพวกตระกูลแอลกอฮอล์แอลดีไฮด์หรือ carboxylic acid นะครับคือจะเป็นพวกที่อยู่ตรงบริเวณตรงปลายโซ่นั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าน้องจำได้ตำแหน่งของมัน position ได้ น้องก็จะสามารถแยกชนิดของหมู่ฟังก์ชันได้ครับเดี๋ยวเรามาลองทำโจทย์กันดูนะครับอย่างเช่นถ้าที่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเรามาดูกันว่าน้องสามารถแยกหมู่ฟังก์ชันได้ไหมอย่างเช่นข้อนี้ครับเห็นปะมีบริเวณ CO อยู่ตรงกลางระหว่าง C กับ C แสดงว่าเป็น step ของตัวอะไรลูก Ketone นั่นเองเก่งมากครับต่อมาครับเป็น CHO ครับแสดงว่าอยู่บริเวณตรงปลายสายโซ่เป็นลักษณะของแอลดีไฮด์เก่งมากครับต่อมาตัวนี้ครับ CH3O CH2 แสดงว่ามี O อยู่บริเวณตรงกลางลักษณะเนี่ยมันเป็นรูปแบบของ Ether แน่นอนครับเก่งมากครับต่อมานะครับ OH อยู่บริเวณตรงปลายสายโซ่แสดงว่าเป็นลักษณะของแอลกอฮอล์แน่นอนครับเก่งมากเห็นไหมเพียงแค่นี้น้องก็จะสามารถแยกได้ลองมาดูเป็นโครงสร้างแบบเส้นกันบ้างนะครับน้องเห็นที่พี่วงไหมครับมันคือพวกหมู่ฟังก์ชันใช่ไหมลักษณะของหมู่ฟังก์ชันนะครับ1จุดของมุมก็คือ C ถูกต้องไหมครับและมี C double bond O แสดงว่าเป็น pattern ที่อยู่ตรงกลางเป็น C double bond O อยู่ตรงกลางคือ Ketone นั่นเองต่อมาบริเวณตรงปลายสายโซ่เป็น C double bond O OH ถ้าเป็น COOH นั่นก็คือ carboxylic acid นั่นเองต่อมาครับเดี๋ยววงตัวหมู่ฟังก์ชันกันนะมีหมู่ฟังก์ชัน2ที่นะครับบริเวณตรงปลายสายโซ่เป็น C double bond O แล้วก็ไม่มีขีดแสดงว่าตัวเติมนั่นจะเป็น S ก็คือ COH ก็คือเป็นรูปแบบ pattern ของ แอลดีไฮด์ นั่นเอง ต่อมานะครับบริเวณตรงกลางสายโซ่เป็น COO เห็นไหมครับ ตัวนี้คือ C แล้วก็มี OO อยู่บริเวณตรงกลางสายโซ่แสดงว่ารูปแบบของมันคือ Ester นั่นเอง ยากไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ยากเนาะ ดังนั้นอย่าลืมกลับไปฝึกแล้วก็กลับไปท่องนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันอีกรอบหนึ่งครับ COO Ester ส่วน Ether ROR Ketone R-COR ต้องจำว่าอยู่กลางใจ แอลกอฮอล์ ROH CHO แอลดีไฮด์ Carbox COOH ไง จงจำไว้อยู่ตรงปลายคอร์สเรียนเคมีออนไลน์ของพี่กัปตันอัปเดตใหม่ 2021 Chemistry Course Online Class น้องจะสามารถเข้าใจเคมี สอบเคมีได้คะแนนดีขึ้น เข้าใจเนื้อหาที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่ และสามารถใช้ต่อยอดสอบสนามใหญ่ๆ ได้อีกมหาศาล และที่สำคัญพี่กัปตันอัปเดตข้อสอบใหม่ปี 63 ปี 64
ท่านบอยพี่ชาน โอเคนะ
T 2 V 2ส่วนด้วย T 2เขาต้องการสมการนี้ใช่ปะพี่จะดูแล้วว่าพี่ต้องการใคร พี่ต้องการใครต้องส่วนด้วย K 1ตรงปะเร็วปะ
เน้นเรียนสนุกเข้าใจมากกว่าท่องจำ
มันจะมีเรื่องเล่าแล้วก็มี trick ต่างๆนะครับในการจำครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำโจทย์แล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นครับ
พี่กัปตันสอนแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ บอกเทคนิคต่างๆ เนื้อหานี่แน่นมากๆ
พี่กัปตันอะเทคนิคการสอนดีสอนแบบแซ่บแล้วก็แบบพลังเหลือล้น
คนไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้
คือตอนม.4 เราได้เกรด2แล้วแบบเรามาเรียนตอนม.5 เทอม2ก็คือเราได้เกรด4เลยนะคะทุกคน
จากเด็กคนหนึ่งที่ได้เกรด 2.5 กลับไปมาได้เกรดเคมีเกรด 4 ค่ะ มันเป็นอะไรที่เราภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ
แถมทุกคอร์สได้รับหนังสือฟรีส่งตรงถึงหน้าบ้าน หากใครสนใจทักแชทสอบถามโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลย รับรองเรียนสนุกคะแนนปังปุริเย่แน่นอน เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจ